ครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้จะทำเมนูแกงมะเขือยาว
Wow.
ว้าว แกงมะเขือยาวใส่ขาหมูนะทุกคนเมนูนี้อร่อยข้าวหมดหม้ออีกแล้วนะครับทุกคนเมนูนี้นะ อร่อยมากๆข้าวหมดหม้ออีกแล้ว วันนี้จะใช้กระทะใหญ่หน่อยนะทุกคน นี่ เมนูวันนี้นะครับ แกงมะเขือยาวใส่ขาหมูนะทุกคนตอนนี้ก็ เหลือขั้นตอนไปหั่นขาหมูขาหมูซื้อมาจากตลาดที่เขาสับมาให้ชิ้นใหญ่ๆแล้วก็แล้วก็ต้องแบ่งให้มันชิ้นมันเล็กลงหน่อยนะทุกคนเวลาแกงแล้วมันจะได้สุกง่ายขึ้นนะเราไปดูขั้นตอนการทำดีกว่าทุกคนไปกัน เมนูนี้ไม่มีอะไรมากนะทุกคนสิ่งที่เราเตรียมคือว่าเราซื้อขาหมูมาจากตลาดนะ ขาหมูว่าแม่ค้าจะสับมาให้ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะทุกคนแล้วก็จะหั่นให้ชิ้นมันเล็กลงหน่อยนะเนี่ยขาหมู ขาหมูนี่มันจะอร่อยตรงที่มันติดมันหน่อยติดเอ็นหน่อยติดหนังหน่อยนะทุกคนถ้าเนื้อล้วนๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยอร่อยนะนี่ขาหมูเตรียมมาเรียบร้อยนะเหลือไปหั่นนะครับมะเขือยาวนะทุกคนมะเขือยาวเนี่ยมีทั้งสีม่วงสีเขียวนะทุกคน ใส่รวมมาให้หมดเลยเพราะว่าสีม่วงเนี่ยมันนานแล้วมันเหี่ยวนิดนึงนะ <laughs> ไม่เหี่ยวแต่มันก็อร่อยนะทุกคนเออขาดไม่ได้คือพริกแกงนะทุกคนพริกแกงสดตะเบอร์นะทุกคน พริกแกงสดนี่อร่อยหอม ทานกับข้าวเมนูอะไรก็อร่อยนะทุกคนตอนนี้ก็เราไปหาหมูกันก่อนนะทุกคนหาหมูหามะเขือก่อนนะครับผม
Wow.
ตอนนี้ก็หมู หมูชิ้นใหญ่นะทุกคนมาจากตลาดเห็นไหมหมูชิ้นเบ้อเร่อเลย แล้วก็หั่นให้มันเล็กลงหน่อยนะทุกคน หั่นให้เป็นคำนะ พอดีคำนะทุกคนพอดีคำ ตอนนี้ก็หมูเรียบร้อยเหลือมะเขือนะทุกคนเหลือมะเขือยาวนะหั่นมะเขือยาว แล้วก็ จะผ่า สามนะทุกคนผ่าสามนะ เอ้มะเขือนี่ก็หั่นเรียบร้อยหั่นยาวประมาณนี้นะทุกคนทั้งสีม่วงสีเขียวเลยนะ โอ้วันนี้ไปแกงกระทะใหญ่เลยนะครับไปแกงกันทุกคนไปกันวันนี้ก็มะเขือเยอะหมูก็เยอะวันนี้ก็ใช้กระทะใหญ่หน่อยนะทุกคนเออกินได้ทั้งบ้านเลยตอนนี้ก็เราเริ่มติดเตานะทุกคนกระทะแห้งแล้วก็เราก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะ พริกแกงสูตรตะเบิร์ดนะ ใส่ให้หมดเลยนะทุกคนพริกแกงสูตรนี่อร่อยมากๆเลยนะทำเมนูอะไรก็อร่อยหอมนะทุกคน แล้วก็ผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะให้กลิ่นฉุนก่อนนะค่อยเอาหมูใส่นะทุกคน ก่อนจะใส่เครื่องปรุงนี่ก็ พริกแกงมันเลอะถ้วยเลอะครกเลอะเครื่องปั่นนี่ก็ใส่ลงไปนะหม้อแกงเลยนะทุกคน เครื่องปรุงนี่ก็ไม่มีอะไรบ้างนะใส่น้ำปลา เยอะหน่อยนะใส่น้ำปลาสั่งมาบวยเลยนะทุกคน ผมปรุงรสนี่ก็แล้วแต่ชอบนะมันใส่แค่นี้พอนะทุกคนใส่เยอะก็อร่อยเยอะอยู่นะปรุงชูรสนี่ก็ได้ รสดีมันมาครึ่งช้อนโต๊ะนะทุกคนหน้าฝนนี่ก็รสดีมันชื้นๆหน่อยนะ ใส่เข้าไปเลยทุกคน น้ำตาลนี่ก็ประมาณหนึ่งช้อนชานะทุกคนใส่เข้าไป ตอนนี้ก็แกงกลิ่นกลิ่นเริ่มหอมแล้วนะทุกคนคนให้เข้ากันนะ พอหมูเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่มะเขือนะทุกคนมะเขือที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ใส่มะเขือแล้วก็คลุกคลุกให้เข้ากันอีกทีนึงเราจะปิดฝานะ เราจะปิดฝาไว้ก่อน มาทุกคน ทุกอย่างมันเริ่มสุกแล้วนะทุกคน โอ้น่ากินมากทุกอย่างเริ่มสุกแล้วเราก็ปิดไฟเลยนะครับทุกคน ปิดไฟเลยนะ นี่เป็นอันที่เรียบร้อยแกงขาหมูใส่มะเขือยาวม่วงมะเขือยาวเขียวนะทุกคนน่ากินมากๆเลย น่ากินมาก วันนี้ก็ข้าวใส่จานรูปหัวใจนะทุกคน อย่างที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่จานเลยนะทุกคน นี่เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคนแกงขาหมูใส่มะเขือยาวนะทุกคน เมนูนี้ข้าวหมูหม้ออีกแล้วนะครับ เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยนะทุกคนลองเอาไปทำดูนะแล้วก็อร่อยด้วยนะครับไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยไม่ได้ขี้โม้ด้วยนะ โอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ก่อนจะลาจากกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะทุกคนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับ ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย